ค่ะ หลังจากที่ว่าเฮากรีดไปได้ประมาณเกือบ ชั่วโมงนะคะ เกือบชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆ เฮาก็มาติดตามว่า น้ำยางที่เฮา กรีดไปนี่มันสิได้หลายประมาณส่ำใดนะคะตัวนี้ก็คือ เฮากรีดไปได้แล้วประมาณชั่วโมงเกือบ2แล้วค่ะ น้ำยางก็ยังไหลปกติอยู่ค่ะยังบ่ทันละว่าไหลซ่า นะคะ น้ำยางที่ว่าอยู่ในถ้วยยางก็คือประมาณกายครึ่งมาแล้วค่ะตัวนี้ เนาะค่ะ กายครึ่งมาแล้ว ประมาณอีกจัก2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ น้ำยางก็ค่อยสิซาลงหน้ายางนี่จะแห้งค่ะ หน้ายางตรงที่ว่า เฮากรีดเนี่ยมันจะค่อยแห้งลงแห้งลงก็คือสิบ่ค่อยไหลอาบหน้า ตัวนี้มันเฮ็ดให้เปลือกนิ่มค่ะ เพราะว่าเฮาสีดโสมแดงอาทิตย์หนึ่งเฮาสิกรีดสีดอยู่2 ครั้งหรือว่าผู้ลางคนก็ครั้งหนึ่งนะคะ แต่อยู่สวนยางนี่ก็คือฉีดอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง นะคะ เพราะว่ามันสิได้น้ำหนักดี เวลาเฮาไปขึ้นตาชั่งนี่มันจะผิดแตกต่างกับสวนอื่นว่า น้ำหนักมันสิแตกต่างกันหลายเติบนะคะประมาณอยู่300 หรือ 400กว่ากิโล ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กค่ะ ที่เพิ่นผลิตอาหารชูกำลังพืชโสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะเกษตรกรผู้ใดที่สนใจอยากได้โสมแดงไปใส่นะคะ อยากได้โสมแดงไปใช้ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นสวนยางนะคะตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่สวนยางนะคะ ประมาณสวนยางสวนนี้ประมาณอยู่ 3,640 กว่าต้นนะคะ ใส่โสมแดงมาแล้วประมาณปีที่5ได้ผลผลิตก็คือปุ๋ยเคมีบ่เคยได้ใส่ค่ะ ตอนหน้าฝนจะสีดโสมแดงลงใส่เหงา ของต้นยางกับ พื้นดิน แต่ว่าช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวจังสินะคะ คือเฮาฉีดใส่ หน้ายางกับลำต้นโดยเฉพาะ กรีดได้ตลอดปีเลยค่ะตัวนี้ นะคะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นหยังเฮาต้องเอาไม้ค้ำเวลาว่ายางมันออกมาหลายๆล่ะ มันสิเฮ็ดให้ไอ้ตัว ลวดเฮานี่อ่อนนะคะเฮาใส่ไม้ค้ำ นะคะ เนาะค่ะเนาะเกษตรกรผู้ใดสนใจนะคะติดต่อได้ที่ 0936243128 ค่ะ